สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งเนาะที่เอาไปใช้ในครอบครัวแบบระยะยาวๆเลยนะ ดูแลรักษาง่ายๆพี่ลองดูเป็นคันนี้กันได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าตัว Toyota Vios นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ค่ะ มาในรุ่นส่งของตัวปี สองพันสิบสอง คุณพี่ ราคาลูกค้าจากราคาหน้าป้าย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท อี พี นี้นะเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าถึง สามหมื่น บาทกันเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Vios สุดประหยัดคันนี้นะ ตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะได้เป็นตัวสีบอลสวยๆ บางๆ เดิมๆเลย ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกใดๆสำหรับตัวคันนี้นะคะ ทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วนะเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในสองตัวช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้เชื้อเพลิงนะคะ เป็นตัวเบนซิน ไม่เคยติดตั้งแก๊ส ไม่เคยดมแก๊สมาก่อน แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะคะ แบบนี้เลย แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าต่างๆนะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รอยต่อโตโยต้านะคะ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานค่ะสำหรับคันนี้ภาษีพรบสองห้าหกแปดแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆคันนี้เจ้าของเก่าลงล้อแม็กมาให้นะคะ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กซีวงสีเส้นไม่ครบไม่ดุ้ง แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบล้อแม็กลายนี้นะ เก็บมีแม็กเดิมนะคะ เซ็ตเดิมจากโรงงานอยู่นะ สามารถสลับเปลี่ยนได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมค่ะสำหรับตัวภายในคันนี้จะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ของตัวโฉม Gen สอง ตรงรุ่นกันเลย แล้วก็ในส่วนตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะ พวกขนด้านข้างประตูต่างๆนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจตรงนี้ไม่มีละอองสีพ่นทับนะ ไม่มีการสาดสี การพ่นซีล การพ่นซอกใดๆค่ะ รอยเป็นอาร์คด้านบน ยางขอบประตูก็ไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆ เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์ระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับตัวภายในตรงนี้นะคะ เลขไมล์มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรลูกค้า อันนี้คือระบุในสัญญาซื้อขายเลยนะ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นนะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมจากโรงงาน สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ดีไซน์เป็นขั้นบันไดเป็นเกียร์ระบบออโต้ เดี๋ยวหนูให้ดูราคาก่อน วันนี้ Vios คันนี้ส่วนลดเยอะมากถึง สามหมื่น บาทกันไปเลยค่ะ ใครสนใจต้องรีบแล้วลูกค้า วันนี้นะคะจากราคาหน้าป้าย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าค่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวคันนี้รับประกันเลยนะว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากใหญ่มากนะคะ คันนี้สปาให้แล้วเรียบร้อย ไม่มีคราบสกปรกใดๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์ ด้านท้ายของตัวรถยนต์นะคะ พวกอุปกรณ์ติดรถอยู่ครบนะคะ ซีลซอกนะคะ รอยไม้กวาดเดิมๆจากโรงงานกันแบบนี้ รอยไม้กวาดด้านหลังด้านท้ายฝาท้ายก็เป็นตัวฝาท้ายเดิมนะคะ รอยต่อโตโยต้าทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน จิกไปเนี่ยลูกค้ารอยเล็บขึ้นทั้งหมดเลย ซีลซอกสวยหมดเลยนะพี่นะ วันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในส่วนลด สามหมื่น บาทเหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ไฟท้ายเป็นตัวทรงสามขีดเป็นตัวโฉมไม้ได้เชนแล้วด้วยค่ะ ในส่วนตัวฝั่งขวามือของตัวรถนะคะ พวกซีลซอกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยาง ตรงนี้ลูกค้าไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับนะคะ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน และคันนี้พี่ๆขาเขามาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้านะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตู มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยค่ะแบบนี้เลย ใครสนใจสำหรับตัว Vios คันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ จากราคาหน้าป้าย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกตนะคะ ที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ